โอ้โห โอ้โหสวยงามทองอารามจริงๆครับคุณผู้ชมครับถ้าใครมาสุรินทร์นะครับผมบอกไว้เลยว่าพลาดไม่ได้นะครับที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมที่นี่ก็คือวัดสังมงคลนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ไงยอมแชมป์ได้รูปสวยยัง
โอ้โหเต็มมือถือเลยครับนี่หลวงพ่อยาใช่ไหมครับผม
มา ใช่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 
โอ้กราบนมัสการครับ
เจริญ
อันนี้คือมณฑปใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่ใช่มณฑป
งั้นก็ต้องเป็นปราสาทแน่นอนหลวงพ่อ
ปราสาทก็ไม่ใช่ปราสาท
แล้วข้างในเนี่ยเก็บอะไรไว้หลวงพ่อผมคาใจเหลือเกิน
ข้างในนะ
ครับ
มันไว้เก็บศพมันไว้เก็บศพ
เฮ้ มันคือเมรุคุณผู้ชม
<laughs> คุณแชมป์โพสท่าถ่ายรูปจะต้องนาน ความงดงามทำเอาไม่รู้นะครับว่ากำลังถ่ายอยู่กับเมรุเผาศพโอ้โหแต่ถ้าใครไปวันนี้เป็นครั้งแรกก็น่าจะดูไม่ออกแล้วครับว่านี่คือเมรุเผาศพครับเพราะว่ามีความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการอย่างกับ มณฑปน่าจะเป็นเมรุที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยจนทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำวัดสังมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเมรุสวยดังปราสาทหลังนี้ทำให้เราลืมภาพความน่ากลัวไปเลยแถมบรรยากาศโดยรอบมันก็ช่างงดงามเสียเหลือเกินเหลือเกินครับแต่ความงามนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ภายนอกครับภายในนี่ก็สวยงามไม่แพ้กันแทบจะดูไม่ออกเลยว่านี่คือเมรุเผาศพ
ป๊าบโอ้โหสวยงามจริงๆครับโอ้โหแล้วที่อยู่ข้างหลังของผมนี้ก็คือ
เป็นไง ที่ตั้งหีบนะ
พอวิธีการเนี่ยยังไงหลวงพ่อก็คือวางเสร็จปุ๊บสวด
คือเราทำพิธีกรรมเสร็จ
ครับ
วางผ้าวางอะไรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาหีบลงตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นเตาเผา
แล้วเวลาที่เราเผาโดยใช้แบบเตาไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีควันออกมาเลยเหรอหลวงพ่อไม่เห็นมีปล่องเลยเนี่ยคือปกติเนี่ยเราจะเห็นปล่อง
มันมีไหมมันก็มี
ครับ
น้อยๆเป็นบางๆในตัวสองตัวนี้เป็นปล่องขึ้น
อ๋อซ่อนไว้อยู่
ซ่อนไว้
ปล่องเนี่ยที่ผม เคาะอยู่ตรงเนี้ยนี่คือปล่องควันนะ ปล่องควันนะครับมี2ปล่อง แต่ซ่อนไว้ ซ่อนไว้ไม่ให้ดูน่ากลัว
ภายในเมรุหลังนี้ครับตกแต่งด้วยงานไม้มีแท่นวางโลงศพอยู่ตรงกลางซึ่งก็มีระบบกลไกไฮเทคไว้สำหรับทำพิธีฌาปนกิจแบบที่ไม่ต้องยกโลงลงมาครับทุ่นแรงได้เลยทีเดียวครับกับระบบนี้
พอเราสวดบังสุกุลเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะเอาโลงเนี่ยมาวางอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาแล้วนะครับลิฟต์สำหรับวางโลงศพครับคุณผู้ชมครับง่ายๆแบบนี้โอ้โห
ไม่ต้องหาบขึ้นลงขึ้นลง
ครับผม
มาตรงนี้ก็ลงตรงนี้เลย
ลงลิฟต์เลย
ใช่แล้วญาติก็ไปรอข้างล่างเลย
ทำไมหลวงพ่อถึงนึกว่าไม่อยากให้ดูแบบเป็นเมนอ่ะหลวงพ่อคือเข้าไปนี่ไม่รู้สึกว่าเป็นเมนเลยนะ
อย่างเราก็กลัวนะเมนนะ
ใช่ใช่
ถ้าไปที่วัดอื่นก็จะจอดรถใกล้ยังกลัวเลย
ใช่ใช่
แต่มาที่นี้คือไม่ให้คนเขากลัวกัน
อืม
มาได้มาคุ้นเคยมาสนิทสนมกับความตายเขา
<laughs>
<laughs> เมนหลังนี้มัน
ครับ
เป็นเมนเราประยุกต์มาจาก เมนลอยมี3ชั้น
ครับ อ่า
3ชั้นก็เปรียบเหมือนสามัญญผลถ้าในทางธรรมนะ
ครับ
เรียกว่าไตรลักษณะนะ
ครับ
อนิจจังทุกขังอนัตตา3 ชั้น
อืมอันนี้จัง
ทุกเมนน่ะ
อ่า
เขาก็จำลองมาจากเขาพระสุเมน
ครับ
ในวรรณคดีนะก็เป็นที่จุดศูนย์รวมศูนย์กลางของจักรวาล
ครับ
แล้วก็ศิลปะของเราเนี่ย
ครับ
ผสมผสาน
อ่า
ของไทยด้วยของขอมด้วย
ครับ ครับ
แล้วของ ไทยเขมรไทยสุรินทร์บ้านเรา
ครับก็จะเป็นศิลปะผสมผสาน
ใช่ผสมผสานกัน แล้วก็มุมนี้ทิศใต้แต่เราหันองค์ท้าววิรูปักษ์นี่เป็นองค์รักษาทิศใต้ก็เป็นเทวดาประจำทิศดูแลรักษาแล้วก็ควบคุมดวงวิญญาณฝั่งทิศนี้หมดเลยทิศใต้
ครับ อืม แต่ละทิศก็จะมีเทวดาปกปักอยู่
เทวดาดูแลใช่ใช่
อ่า
มณฑปนี้เป็นมณฑปถ้าเรียกเมนถ้าเมนลอยจะเป็นเรื่องเมน5ยอดแล้วก็เป็นซุ้ม
ครับ
เอาไว้พระ
ครับ
เวลาตอนเผาพระจะขึ้นไป จำแล้วก็ไปสวดอภิธรรมตามมุมเลย4ทิศพูดเรื่องตอนแรกที่จะสร้างเลยหลวงพ่อก็ไม่มีแนวคิดว่าจะทำนะ
ครับ
ก็เราถนัดกรรมฐาน แล้วก็ส่วนมากก็จะเผากองฟอนแต่ญาติโยมที่เขามางานเนี่ยเขาจะดูอุจจาตา
ฮะ ครับ อ๋อ
เพราะญาติเขาเสียเขามีความทุกข์แล้วมาเผาโดน
ครับ
ช่วงหน้าฝนด้วย
ครับ
ฝนมันกำลังมาผมศพก็ยังไม่ไหม้
อา
วิ่งกันอุตลุด
ครับ
ก็เลยโยมเขาขอร้องว่าหลวงพ่อสร้างเถอะให้มีที่เผาศพเหมือนที่อื่นเขา
อา
หลวงพ่อก็เลยอ่ะหลวงพ่อไม่มีทุนนะ
ครับ
ทุนหลวงพ่อมี50,000ในวัด
อืม
ถ้าอยากทำก็มาร่วมกันทำ
เมรุหลังนี้ครับหลวงพ่อยานนะครับเจ้าอาวาสท่านสร้างจากพลังศรัทธาที่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคด้วยงบประมาณ14ล้านบาทใช้เวลาสร้างเพียง2ปีกว่าก็เสร็จแล้วครับตกแต่งสวยงามเหลืองอร่ามดังปราสาททองคำประดับด้วยงานประติมากรรมปูนปั้นที่เล่าเรื่องราวของเขาพระสุเมรุนะครับโดยมีจุดมุ่งหมายให้คนตายนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีส่วนคนที่อยู่จงระลึกไว้เสมอว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาตราบที่ยังมีลมหายใจจงใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาททำตัวให้มีค่าเมื่อจากไปความดีที่ทำไว้จะยังคงอยู่นั่นก็คือเจตนารมณ์ที่หลวงพ่อท่านฝากไว้เป็นนัยยะที่ซ่อนอยู่ในความงดงามของเมรุหลังนี้ครับ แต่นอกจากความงดงามนะครับเรื่องของพิธีกรรมฌาปนกิจของเมรุหลังนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ามีรถแห่ศพที่สุดจะว้าวครับแม่ไม่เหมือนกับรถแห่ตามงานศพทั่วๆไปครับ
นี่คือราชรถโอ้โหแต่เป็นราชรถที่เอาไว้นะครับผม
แห่ศพ
แห่ศพ
ครับ
คือที่อยู่ข้างหลังของผมนี้ใกล้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเอาไว้สำหรับพระสงฆ์ส่วนข้างหลังที่อยู่ตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นเอาไว้สำหรับขนลงศพนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันการออกแบบเนี่ยก็จะเอาไว้แบบวางลงศพได้พอดีเลย
ครับ
แล้วนะครับผมพอลงมาจากเมนคุณผู้ชมนี่ตรงข้างๆของผมนี้นะครับผมก็จะมีร้านกาแฟ คุณผู้ชมเป็นคาเฟ่กาแฟในวัดปกติเนี่ยถ้าเราไปคาเฟ่เนี่ยเราก็จะไปจิบกาแฟแลนาอย่างนี้ <laughs> บรรยากาศชิลๆแต่ที่นี่ความน่าทึ่งแล้วก็ความแปลกนั่นก็คือจิบกาแฟแลเมนโอ้โหคอนเซปต์ได้จริงๆเอาล่ะครับหลวงพ่อครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่หรือว่ามาสักการะนะครับผมหรือว่า <laughs> อยากจะมาเยี่ยมชมเมนที่นี่เนี่ย ต้องมาที่ไหนครับหลวงพ่อ ฮะ
วัดสังมงคลนะ
ครับผม
ตำบลเตาอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
วันนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบนมัสการลาหลวงพ่อก่อน
เจริญพร
นะฮะ
ดีใจที่ได้มา
ครับผม